สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องถังข้าว ผมจะมาพูดถึงราชามังกรเงิน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าในส่วนของราชามังกรเงิน ผมจะแยกเป็น2ส่วนนะครับ ในส่วนของตัวราชามังกรเงินจริงๆ แล้วก็ตัวกูเยน่าและหน้าเอ๋อเนาะ ชื่อราชามังกรเงิน อายุ 1 ล้านปี พลังการฝึกฝนอยู่ที่ 130 บวกหรือว่ากึ่งราชันเทพนะครับ ตำแหน่งเทพเป็นตำแหน่งเทพของราชามังกรเงิน หรือเป็นครึ่งหนึ่งของเทพมังกรนั่นเอง สายเลือดเผ่าพันธุ์มังกรขั้นสูงสุด ความสามารถควบคุม7ธาตุพลังจิตและทวนมังกรเงิน ราชามังกรเงินเป็นพลังครึ่งหนึ่งของเทพมังกรได้รับความสามารถควบคุม7ธาตุได้แก่ธาตุไฟ น้ำ ดิน ลม แสงสว่างความมืดและอวกาศ รวมถึงได้รับทวนมังกรเงินเป็นอาวุธ ซึ่งทวนนี้จะเพิ่มความใกล้ชิดและความสามารถในการสื่อสารกับธาตุให้แก่ตัวราชามังกรเงินได้สูงมากขึ้นเนาะ เมื่อเทพมังกรตายในแดนเทพ เขาได้แบ่งตัวออกเป็นราชามังกรเงิน และราชามังกรทอง ราชามังกรเงินหลบหนีจากแดนเทพและจำศีลอยู่บนดาวโต้หลัว เพื่อฟื้นฟูบาดแผลจากการโดนโจมตี เพราะเธอไม่ได้มีร่างกายที่แข็งแกร่งและมีความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายที่ทรงพลังเหมือนราชามังกรทอง ทำให้เธอใช้เวลานานหลายหมื่นปี ในการจำศีลในป่าใหญ่สิงโต เพื่อฟื้นฟูบาดแผลเนาะ เธอได้ตื่นขึ้นเมื่อราชามังกรทองแหกผนึกบนแดนเทพสำเร็จ แต่ในที่สุดราชามังกรทองก็ถูกถังซานสังหาร หลังจากที่ราชามังกรเงินตื่นจากการจำศีล เธอได้เลือกที่จะฝึกฝนเป็นมนุษย์และค่อยๆฟื้นฟูพลังดั้งเดิมของเธอในฐานะราชามังกรเงินเพื่อปกปิดตัวเองจากเจ้าผู้ครองพิภพและแดนเทพ หลังจากเธอตื่น เธอได้เห็นยุครุ่งเรืองของมนุษย์และเผ่าพันธุ์สัตว์วิญญาณของเธอที่กำลังจะสูญพันธุ์ เธอได้เริ่มแผนการแก้แค้นมนุษย์โดยแทรกซึมเข้าสู่โลกมนุษย์ เพื่อทำความเข้าใจและทำลายล้างมนุษย์จากภายใน เธอจึงแยกตัวตนออกเป็นสองเพื่อแทรกซึม ตัวตนที่1คือกูเยน่ามีพลังควบคุม7ธาตุ ตัวตนที่2คือหน้าเอ๋อมีพลังของทวนมังกรเงิน ซึ่งกูเยน่าจะเป็นตัวตนหลักที่คอยอยู่เป็นผู้นำเนาะ ส่วนหน้าเอ๋อจะเป็นตัวตนที่ถูกส่งออกมาเพื่อเรียนรู้มนุษย์นะครับ แต่ก็มาเจอถังอูหลินเนาะ เมื่อทั้งคู่แยกพลังออกมาเพื่อนๆอาจสงสัยใช่ไหมครับว่าแล้วทั้งคู่มีพลังเท่ากันไหม คนหนึ่งควบคุม7ธาตุ คนหนึ่งเป็นทวน ก็ต้องบอกตรงนี้ว่าพลังไม่เท่ากันนะครับ กูเยน่าจะมีพลังทั้งหมด 70% ของราชามังกรเงิน ถึงแม้ว่าจะยังถูกผนึกอยู่เนาะ จะยังฟื้นฟูมาไม่เต็มที่นะครับ ส่วนหน้าเอ๋อจะมีพลังแค่ 30% ของราชามังกรเงินเท่านั้น แต่ 30% หรือว่า 70% นี้ก็เป็นพลังที่มหาศาลมากๆสำหรับกึ่งราชันเทพเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับราชามังกรเงิน เดี๋ยวในอนาคตผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับกูเยน่าทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับราชามังกรเงินสมบูรณ์มากกว่านี้เนาะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องถังข้าวโดยการสมัครสมาชิกเริ่มต้นเดือนละ 35 บาท พร้อมรับสิทธิพิเศษ ได้รับชมวิดีโอก่อนใคร รวมถึงแบกหลังชื่อ รูปวงแหวนวิญญาณเวลาคอมเมนต์ และมีชื่อขึ้นที่ท้ายเครดิตของทุกวิดีโอ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนครับ